วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว นัดที่2พรีเมียร์ลีกนะครับ สัปดาห์ที่2ก็จะมีแข่งทั้งหมด 9 คู่นะครับ โดยที่ จะขาดไปคู่หนึ่งก็คือคู่ของ <coughs> ลูตันนะครับ ลูตันที่จะเปิดบ้านรับเบอร์ลี่นะครับเนื่องจากความพร้อมของสนามนะครับของลูตัน ยังไม่พร้อมนะครับก็ทำให้ต้องเลื่อนไปนะครับลูตันก็ทำเรื่องขอเลื่อนกับทางพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ครับทำให้วันนี้เหลือแค่9คู่นะครับ ไม่ใช่วันนี้สิสัปดาห์นี้นะครับเหลือ9คู่ นะครับโดยจะแบ่งเป็นนะครับคืนนี้เลยคืนนี้นะครับวันคืนที่อัดคลิปนี้เลยก็ มี1คู่นะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์ ทั้งหมด5คู่นะครับแล้วก็วันอาทิตย์2คู่แล้วก็เป็นคืนวันจันทร์นะครับ <coughs> 1คู่ ครับ ก็ เริ่มจาก คู่แรกเลยนะครับ Nottingham Forest นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Sheffield United นะครับ <coughs> เอาแบบความรู้สึกส่วนตัวเลยนะเพราะว่า ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว นะถ้าข้อมูลเยอะเนี่ย ไม่เคยถูกนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะเนี่ยเจ็บตัวทุกทีนะตั้งแต่สมัยนู้นนะ ก็สมัยก่อนก็จะมีหนังสือพิมพ์2เล่มนะครับที่จะให้เป็นข้อมูล เล่มแรก Star Soccer นะครับเล่มที่2เนี่ย Sport Pool Star Soccer เนี่ยซื้อกันทุกวัน แต่ Sport Pool เนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อก่อนแข่งนะ ข้อมูลเยอะ <laughs> นะครับแล้วก็วิเคราะห์ไม่เคยถูกเลยเพราะมันเยอะจัดนะข้อมูล นะทำให้เราไขว้เขวด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเอาเป็นสกอร์ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกสกอร์ไปเลยทายผลไปเลยนะครับ ตอนนี้ครับฟอเรสต์กับเชฟยูนะครับก็ คาดว่า สกอร์จะอยู่ที่2-1นะครับ ก็น่าจะเป็น3แต้มของ Nottingham Forest นะครับ เจอน้องใหม่ในบ้าน ผมว่า Forest น่าจะทำได้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็น3ทุ่มของวันเสาร์ นะครับก็จะ3ทุ่มของวันเสาร์เนี่ยจะมีทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับ เริ่มคู่ฟูแล่ม พบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ฟูแล่มนี่ น่าจะได้แบรนด์เลโน่นะครับหลวงพ่อแบน <laughs> นะ เซฟอุตลุดเลยนะครับนัดที่เจอเอเวอร์ตันนะครับ ก็ทำให้นัดนั้นเฉือนเอเวอร์ตันมาได้นะครับส่วนนัดนี้ก็จะมาเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย นัดล่าสุดนัดแรกเนี่ยไป เสมอท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้นะครับโดนนำก่อนแล้วก็ตามตีเสมอได้ คุณภาพเกมรุกเบรนท์ฟอร์ดนี่ ขนาดขาดเอวันโทนี่นี่ก็ถือว่า ยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับ เอบูโมก็ยังเป็นส่วนสำคัญในเกมรุกนะครับ คู่นี้นะครับผมก็ ให้สกอร์ไปว่าเสมอนะครับน่าจะเสมอกัน1-1ด้วยจริงๆมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่านิดๆแหละแต่ว่าด้วยการที่เล่นในบ้านของฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมน่าจะ มีแต้มนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ได้กลับบ้านไปมีแต้มเหมือนกัน สมานฉันท์นะครับ ครับคู่ต่อไปนะครับ ลิเวอร์พูลบอร์นมัธนี่เดี๋ยวเก็บไว้ ท้ายเลยเนาะ คู่สำคัญของเรา คู่ต่อไปเป็นวูฟ เจอกับไบรตันนะครับ วูฟนัดแรกแพ้ ทีมอะไรนะ แพ้มาแบบ นะ แพ้ถือว่าแพ้เขาแพ้แล้วกันนะครับก็วูฟแพ้ ทีม น้องๆน้องๆนะครับ แพ้ เพราะว่าไปเยือนเขานะครับ จุดโทษไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นแหละนะครับก็ไม่อยากพูดเยอะนะ วันนี้เปิดบ้านรับไบรตันไบรตันนี่ฟอร์มโหดมากนะครับ อัดน้องใหม่ลูตันไป 4-1 นะ หรือเขาอยากจะมาเป็นทีมใหญ่จะเป็น Big Six Big Seven อะไรกัน นะเพราะไบรตันนี่ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับ อันนี้ไปเยือนวูฟนะครับ วูฟนัดแรกก็ดูจากรูปเกมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เล่นได้ดีเลยทีเดียวดีพอสมควรนะครับ นัดนี้ก็เลยคิดว่านะครับ โอกาสที่จะเสมอมีสูงนะครับ คิดว่าน่าจะออกเสมอ1-1เหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ระหว่าง ท็อตแนมฮอสเปอร์กับ น้องๆนะครับทีม ไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อพูดชื่อไม่ค่อยได้ทีมนี้นะ <coughs> มา แมนอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เด็ดเด็ดพูดไม่ค่อยชัดเลยเจอทีมนี้นะครับสเปอร์นะครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ครับก็เสมอกับ เบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 นะครับ ส่วน <coughs> ทีม <coughs> แมน <coughs> นะ ก็ชนะวูฟมานะ ต่อยหน้าเขาแล้วก็ชนะมานะครับ <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นหยอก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 เล่นเล่นนะอย่าคิดมาก ก็นัดนี้นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ ผมว่า มีโอกาสนะ เกมรุกของ พอสเตโคกรูนะพอสเตโคกรูนะ กุนซือของพี่อุ้มเขานะครับ เคยเป็นกุนซือของ มารินอสนะครับ ทีมของพี่อุ้มที่ทำให้พี่อุ้มได้แชมป์เจลีกนะ วันนี้ เป็นทีมที่เน้นเกมลุกสนุกเลยทีเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าทาง ทีมแมนยูหรือเปล่านะครับ แต่ จากฟอร์มนัดแรกเนี่ยผมว่านะ มีโอกาสนะ หลายๆปีก่อนเนี่ยสเปอร์เจอแมนยูทีไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเสร็จแมนยูทุกทีนะครับ ผมว่าด้วยเกมลุกอย่างเดียวเนี่ยลุกไปเลย <laughs> ของสเปอร์นะยุคใหม่เนี่ยครับ อาจจะ ทำให้สเปอร์ได้3แต้มในนัดนี้นะครับ นี่ไม่ได้ เอ็นเอียงอะไรเลยนะเนี่ยวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลเลยนะ คิดว่าสเปอร์น่าจะเฉือนไปได้ 2-1 นะครับนี่ ฟังไว้จะ ว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้ที่อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิครับ 2-1 เอง แพ้นิดนึง หัดแพ้บ้างเนาะ เล่นในบ้านก็ชนะเข้ามาคนนู้นมาแล้วนะชนะวูฟมาแล้ว นัดนี้มาเยือนน้องไก่ก็ ให้เกียรติน้องไก่หน่อยนะ ครับคู่ต่อไปครับ ตี 2คืนวันเสาร์ครับ บิ๊กแมตช์เลย แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้าน รับนิวคาสเซิลนะครับ สภาพความพร้อมของซิตี้นี่ หนักเลยทีเดียวนะครับเควินเดอะบอยน่าจะพักยาวนะครับ แล้วก็เหนื่อยจากเกมกลางสัปดาห์ด้วยซุปเปอร์คัพนะครับ เจอกับนิวคาสเซิลที่ฟอร์มถือว่า ร้อนแรงมากๆนะครับ เป็นการทำทีมของ เดี๋ยวนะเอ็ดดี้ฮาว นะครับ ซึ่ง เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวนะครับหลังจากที่เทคโอเวอร์แล้วเนี่ยแล้ว บอกได้เอ็ดดี้ฮาวไปเป็นกุนซือของนิวคาสเซิลเนี่ย คิดว่า ทำไมถึงเอาเอ็ดดี้ฮาวนะ เป็นกุนซือคนหนุ่มที่ ถามว่าทำก็ดีแหละแต่ ชื่อชั้นมันยังไม่ได้นะครับแต่ฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีแล้วมาเปิดนัดแรกอัดไป 5-1 แอสตันวิลล่าของอูไนเอมิลี่เนี่ยครับ ที่ว่าดีๆแน่ๆเนี่ยโดนนิวคาสเซิลอัดไป 5-1 ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับนิวคาสเซิลปีนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับเนี่ยนัดนี้ก็จะเป็นนัดที่พิสูจน์เลยนะครับว่า มาเจอกับทีมโคตรคุณภาพอย่างแมนซิตี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับแต่ก็อย่างว่าครับตอนนี้แมนซิตี้จะให้ คุณภาพก็อาจจะ drop ลงไปหน่อยนึงแหละนะเพราะว่าเดอะบรอย เจ็บนะครับพักยาวแล้วก็เหนื่อยมาด้วยจากหน้ากลางสัปดาห์ นะครับ คู่นี้ผมก็เลยมีความเห็นว่า น่าจะเสมอกันนะครับแต่เสมอกันน่าจะสกอร์ดูเดือดเลยแหละน่าจะ 2-2 3-3 อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ามีผู้ชนะนะนัดนี้เนี่ยผม ไปที่นิวคาสเซิลเลยนะ จากสภาพความพร้อมที่ไม่ค่อยพร้อมของแมนซิตี้เนี่ย ผมคิดว่า นิวคาสเซิลดีกว่าเลยนะแต่ว่า ในบ้านซิตี้นะคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ก็คิดว่าน่าจะเสมอนะด้วยสกอร์ 2-2 แล้วกัน นะครับ คู่ต่อไปนะครับ คืนวันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่ม แอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับเอเวอร์ตันครับ นัดแรกก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ แอสตันวิลล่า โดนนิวคาสเซิลอัดไป 5-1 นะครับ มันก็ <laughs> น่าจะเสียกำลังใจนะครับขาดกำลังเสียกำลังใจไปเยอะเลยทีเดียว นะครับขาดความมั่นใจไปเลยแต่ก็ มันเป็นเกมนัดแรกนะอาจจะมีอะไรผิดพลาดยังไม่พร้อม นัดนี้ผมว่าอูไนเอเมรี่น่าจะ ต้องติวเข้มกลับมาเลยนะครับกระตุ้นลูกทีมให้กลับมาสู้ เต็มที่นะครับ ส่วน ทางด้านเอเวอร์ตันนะครับชอนได นัดแรกก็บุก <laughs> ยิงเยอะมากนะครับแต่เจอหลวงพ่อแบนนะครับแบนเลโน่ เซฟจริงเซฟจริงๆเซฟอุตลุดจริงๆนะครับ เอาก็เลยทำให้เราก็พลาดไปนะครับพลาดไปจังหวะเดียวก็โดน 1-0 นะครับ ก็นัดนี้ ผมคิดว่า อูไนน่าจะ พาทีม วิลล่ากลับมาได้นะครับเล่นในบ้าน เจอกับเอเวอร์ตันที่ถามว่า ดีไหมก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ว่า คุณภาพทั้งหมดแล้วผมว่ายังสู้แอสตันวิลล่าไม่ได้ครับ นัดนี้แอสตันวิลล่าน่าจะเฉือนได้นะครับ 1-0 นะครับสกอร์ที่คาด คู่ต่อไปเวสต์แฮมครับ ทำลอนดอนดาร์บี้เจอกับ เชลซีนะครับ เวสต์แฮมก็ เสมอกับบอร์นมัธมา 1-1 นะครับส่วนเชลซีก็เสมอลิเวอร์พูล 1-1 นะครับ คู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์ลอนดอนนะครับ เดวิด มอยนะครับ น่าจะ ทำเวสต์แฮมได้ ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้ว พาลงไปทัวร์อยู่ท้ายตารางพักใหญ่เลยทีเดียวรอดมาได้นะครับ ส่วนเชลซีของพอชนะครับ นัดที่เจอลิเวอร์พูลก็ยังดู มีข้อบกพร่องข้อต้องแก้ไขปรับปรุง นะครับเยอะเหมือนกันซึ่งนัดนั้นทั้งลิเวอร์พูลทั้งเชลซีนี่ ทรงเดียวกันนะครับ คือเกมรับยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่เกมรุกก็ดูหวือหวานะครับ ซึ่งเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ถามว่า ดีไหม ผมว่าก็ ยังทรงๆนะเวสต์แฮมเนี่ย ดูนัดแรกก็ยังแค่เสมอบอร์นมัธนะครับ ก็เลยคิดว่านัดนี้ มีโอกาสที่เชลซีน่าจะชนะได้นะครับ เชลซีน่าจะเบียดชนะไป 2-1 นะครับ ทีมเยือนที่ชนะ แล้วก็มาถึงคู่ วันคืนวันจันทร์ตี 2นะครับ คริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับอาร์เซนอลนะครับ นัดแรกคริสตัลพาเลซชนะเชฟยูมา 1-0 นะครับ ส่วนอาร์เซนอลก็ชนะฟอเรสต์มา 2-1 นะครับ ก็คริสตัลพาเลซเนี่ย เจอน้องใหม่อย่างเชฟยูนะครับก็ยังเฉือนได้แค่ 1-0 นะครับ ฟอร์มการเล่นก็ยังดู ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ยังดูไม่แน่ไม่นอนนะครับส่วนอาร์เซนอล ก็ ความคาดหวังผมว่าคาดหวังไว้เยอะเลยนะปีนี้ จากตัวผู้เล่นที่ได้จากการปรับทีมจากฤดูกาลที่แล้วที่ทำได้ดี ลุ้นแชมป์กับซิตี้นะครับ มาปีนี้เนี่ยผมว่า ความคาดหวังของอาร์เซนอลก็สูงมากนะครับและมาตรฐานทีมก็สูงขึ้นด้วยครับ ดูจากเกมการเล่นเนี่ย ผมว่า น่าจะไม่ยากสำหรับอาร์เซนอลนะครับที่จะบุกไป ชนะ คริสตัลพาเลซได้ถึงบ้านนะครับ น่าจะสัก 2-0 ต้องมีนะครับ ผมว่า ยังไงคริสตัลพาเลซไม่น่าเอาอีก นะครับ วกกลับมาคืนวันเสาร์คู่สุดท้ายของเราในคืนนี้ที่เราคุยกันนะครับ คู่สำคัญของเราเด็กหงส์นะครับ Liverpool จะเปิดบ้านรับ บอร์นมัธนะครับ ก็ นัดที่แล้วเสมอเชลซี 1-1 นะครับก็เห็นปัญหาหลักๆเลยก็คือ การไม่มีตัวรับไม่มีตัวที่จะไปตัดเกมนะครับ พอเขาตัดบอลได้เนี่ยเขาทะลุถึงซ้ายขวาเราเนี่ยค่อนข้างว่างแบ็กซ้ายแบ็กขวาเพราะเราแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราเล่นอย่างกระปีกอยู่แล้ว เติมตลอดอยู่แล้วนะครับ ทำให้มันมีพื้นที่ว่างเยอะนะครับ แล้วก็มีตัวที่จะไปตัดเกมเลยส่วนใหญ่จะวิ่งประคองรออะไรจังหวะอย่างเงี้ย ทำให้เขามีพื้นที่แล้วก็แทงทะลุขึ้นมาได้ กองหลังเราก็จะรับงานหนักเลยนะครับ แต่ดีว่านัดนั้นเนี่ยดูแล้วฟานไดกับโคนาเต้ ยัง อยู่ในฟอร์มที่ใช้ได้อยู่ถือว่าดีอยู่โดยแล้วก็โดยเฉพาะอลิซงเบเกอร์นะครับ ถ้าไม่ได้อลิซงเนี่ยผมก็ น่าจะเหนื่อยเลยทีเดียว <laughs> นะที่เจอเชลซีนะครับ มีโอกาสแพ้เลยทีเดียว ส่วนบอร์นมัธนะครับ ไม่นั่นเลยกัน มีตัวที่เด็ดอยู่ตัวเดียวแหละผมว่าโซลันกี้นะครับเด็กเก่าที่เคยอยู่ลิเวอร์พูล ไม่สามารถแจ้งเกิดได้นะครับ ก็ ผมว่านะครับ ถ้าเป็นทีมอื่นอาจจะเจอโซลันกี้อาจจะมีปัญหา นะเพราะว่าโซลันกี้นี่ทั้งคล่องทั้งคือ รูปร่างดีนะครับสูงใหญ่แล้วก็มีความเร็วด้วย นะครับแต่มาเจอกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนมาเจอรุ่นพี่ครับในทีมมันก็เคยซ้อมเคย อะไรกันอยู่เนี่ยผมว่า ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ ด้วยประสบการณ์กองหลังด้วยความคุ้นเคยที่เคยเจอกัน และฤดูกาลที่แล้ว ในบ้านลิเวอร์พูลอัดไป 9-0 นะครับ ผมว่านัดนี้ก็น่าจะ มีสกอร์ที่ถล่มเหมือนกัน นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรื่องที่อยากจะ นั่นไงก็คือ นัดนี้ผมมีแววว่าดาวินน่าจะได้ลงนะ ดาวินน่าจะลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยแหละ นะครับ ไม่แน่ใจนะแต่หลายๆคนอาจบอกว่ากักโปนะแต่ผมเชื่อว่าดาวินน่าจะได้โอกาสครับ ซ้ายดีอาร์ตขวาซาร่าหน้าเป้าน่าจะเป็นดาวินนะ ส่วนตัวเลยส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวโดยล้วนๆเลยแต่หลายกระแสเขาว่าน่าจะเป็นกักโปนะครับเพราะว่า คือด้วยโชต้านัดที่แล้วที่เจอเชลซีเนี่ย ดูเงียบๆไปนะครับ ก็เลย หลายๆคนคิดว่า น่าจะเป็น กักโปที่ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็ใช้เคอร์ติสโจนลงมาเล่นเป็นกองกลางคู่กับ แม็กอลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไลนะครับ เกมนี้ไม่น่ายากนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ คิดว่าน่าจะ เดินทางเดียวเลยแหละบอลน่าจะเป็นบอลที่เดินทางเดียว โอกาสที่ บอร์นมัธจะตัดเกมโต้มาเนี่ยผมว่า คุณภาพบอร์นมัธไม่น่าเหมือนเชลซีนะเชลซียังดูถึงจะเป็นการปรับทีมอะไรเนี่ยแต่ว่ายังดูคุณภาพตัวผู้เล่นคุณภาพอะไรหลายๆอย่างยังดูดีกว่า ผมว่าจะเป็นบอลเดินทางเดียวของลิเวอร์พูล เอาแบบ ไม่ได้อวยนะเอาน้อยๆหน่อยเอา 3-0 ก็พอ นะ ยิงสัก3เม็ดนะ ให้ได้ชื่นใจในแอนฟิลด์นะครับ น่าจะไม่ยากอ่ะน่าจะหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว นะครับ ครับก็ครบแล้วทั้ง9คู่นะครับ มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันได้นะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ และฝาก Subscribe ช่องให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ หวานเจี๊ยบ